สินค้าอะไรที่คนซื้อซื้อด้วยอารมณ์วันนี้ไซมีมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะ พามาดูค่ะเป็นสินค้าพวกกระจุกกระจิกนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากหาไอเดียไปขายสินค้า เปิดร้าน 10 บาท 20 บาทค่ะ ต้องบอกเลยว่าของพวกนี้มันเป็นของกระจุกกระจิกน่ารักขายง่ายค่ะ เวลาคนที่เข้ามาซื้อเนี่ยเขาก็จะมองดูแล้วแบบเฮ้ยมันน่ารักทุกอย่างน่าซื้อค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ตอนนี้หลายคนเริ่มมีความคิดปิ๊งไอเดียอยากเปิดร้านแล้วใช่ไหมคะถ้ามีนะไซแนะนำเลยไม่ยากค่ะ หาไม่ยากเลย วันนี้นะคะ ที่พามาดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าสินค้าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสมุดสติกเกอร์นะคะ หรือว่าจะเป็นสกอตเทปต่างๆเนี่ยคือพูดตรงๆค่ะ คนที่อยากเปิดร้าน 10 บาท 20 บาท ต้องบอกว่า point หลักๆ ก็คือลงทุนไม่เยอะค่ะ ขายเด็กค่ะ ขายง่ายค่ะ แถวๆโรงเรียนก็ได้ค่ะ ไม่ว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ขายได้ค่ะ เอาความ cute ๆเข้ามาเสริมนะคะ ตรงนี้เนาะทีนี้หลาย ๆ คนบอกว่าอยากขายแล้วค่ะ จะหายังไงคะ อันนี้เดี๋ยวไซบอกก่อนนะคะว่าเนี่ยตอนเนี้ยหาจาก 1688 ได้เลยค่ะไซใช้โดยการที่ใช้รูป search นะคะ เห็นไหมคะพอตอนนี้ search ขึ้นมาก็คือเนี่ยจะมีหลากหลายราคาให้เราเลือกค่ะ เริ่มตั้งแต่ยังไม่ถึง 5 บาทก็มีนะคะ แต่ทีนี้มันจะมี guideline อยู่ด้านขวามือตรงนี้บอกว่าช่วงราคาที่มีสินค้าให้เราเลือกเยอะที่สุดอยู่ในช่วงราคาก็คือ 1-7 หยวนค่ะ ก็อยู่ที่ประมาณ 5 บาทถึง 35 บาทตีคร่าวๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ หาง่ายมากๆ ถ้าใครไม่รู้นะคะ สามารถเข้าไปดูในช่องของ China4trip ได้นะคะ อันนี้ไซจะมีแนะนำค่ะ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะเลือกดูได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าอันนี้ค่ะ ขายขั้นต่ำเท่าไหร่ อันนี้ขายขั้นต่ำแค่ 2 แผ่นนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาที่เรา add ตะกร้าใช่ไหมคะ เราก็แค่ add ลงไป 1 2 แค่นี้ค่ะ แล้วก็